วันนคดีลำนำชั้นประถมศึกษาปีที่สองบทที่สองนิทานอ่านใหม่เก่งใหญ่เก่งเล็กคือใครนิทานอ่านใหม่เล่าขานราชสีกับหนูเจือจานเบิกบานรอดพ้นอันตรายบทที่สอง นิทานอ่านใหม่นี่คือเรื่องของเก่งใหญ่กับกิ่งเล็กและเพื่อนๆของเขาเกิ่งใหญ่เป็นเด็กชายตัวใหญ่กิ่งเล็กเป็นเด็กชายตัวเล็กทั้งสองชอบเล่นสนุกกับเพื่อนๆกิ่งใหญ่ชอบเล่นไล่ล่ากิ่งเล็กชอบเล่นสั้นหากิ่งใหญ่คิดว่าเขาเก่งกว่าจึงไม่อยากคบหากับกิ่งเล็กกิ่งใหญ่อยากเป็นผู้ยิ่งใหญ่อยากมีเพื่อนมากเวลาจะทำสิ่งใดก็อยากให้ใครๆมาช่วยทำ กิ่งเล็กอยากเป็นเพื่อนกับกิ่งใหญ่แต่ต้องเสียใจเพราะกิ่งใหญ่ไม่ชอบกิ่งเล็กกิ่งใหญ่บอกว่าฉันเป็นคนตัวใหญ่ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับคนตัวเล็กเธ <m> อชอบเล่นแบบเด็กๆแต่ฉันชอบเล่นแบบผู้ใหญ่กิ่งเล็กนั่งร้องไห้คิดว่าตัวเองไม่น่าสนใจกิ่งใหญ่จึงไม่อยากเป็นเพื่อนคุณครูใจดีเดินผ่านมาเห็นกิ่งเล็กจึงถามว่าทำไมไม่ไปเล่นกับเพื่อน เกิงเล็กบอกว่าผมเป็นคนตัวเล็กไม่มีค่าไม่มีใครอยากคบหาเป็นเพื่อนครับคุณครูใจดีเรียกเด็กๆมารวมกันที่ใต้ต้นไม้ใบหนาและบอกว่าครูจะเล่านิทานให้ฟังเก่งใหญ่ถามว่าวันนี้คุณครูจะเล่าเรื่องอะไรครับคุณครูใจดีบอกว่าครูจะเล่านิทานอีโพเรื่องราชสีกับหนู เด็กๆวิ่งครูกันมานั่งล้อมหน้าล้อมหลังตั้งใจคอยฟังนิทานจากคุณครูราชสีกับหนูราชสีตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ในเวลานั้นหนูตัวหนึ่งขึ้นไปข้ามตัวราชสีราชสีรู้สึกตัวตื่นขึ้นกระโดดตะครุบเอาหนูตัวนั้นไว้ได้ราชสีนึกโกรธจะขย้ำหนูตัวนั้นเสีย หนูจึงร้องวิงวอนว่าข้าพเจ้าขอชีวิตไว้สักครั้งหนึ่งเถิดอย่าเพิ่ฆค่าข้าพเจ้าเสียเลยถ้าท่านปล่อยข้าพเจ้าไปข้าพเจ้าจะไม่ลืมคุณของท่านเลยราชสีหัวรอแล้วว่าตัวเองเล็กเท่านี้เองจะมาตอบแทนคุณเราอย่างไรได้ว่าแล้วก็ปล่อยหนูไป อยู่มามิช้ามินานราชสีตัวนั้นไปติดห่วงแล้วที่นายพรานเขาดักไว้จะดิ้นรนเท่าไหร่ก็ไม่หลุดราชสีสิ้นปัญญาลงร้องครวญครางก้องไปทั้งป่าฝ่ายหนูตัวนั้นได้ยินเสียงราชสีร้องจําได้จึงวิ่งมาปีนขึ้นไปบนคันแล้วเอาฟันแทะเชือกขาดให้ราชสีหลุดรอดพ้นจากความตายไปได้ หนูจึงร้องไปแก่ราชสีว่าแต่เดิมท่านก็หัวร่อยะข้าพเจ้าว่าเองตัวเล็กเพียงเท่านี้จะแทนคุณท่านอย่างไรมาบัดนี้ข้าพเจ้าก็ได้แทนคุณของท่านซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่และมีกำลังมากให้เห็นประจักษ์แก่ตาท่านอยู่เองแล้วคุณครูใจดีเล่านิทานจบแล้ว เด็กๆยังไม่ลุกไปไหนบางคนนั่งยิ้มพอใจบางคนนั่งคิดไปตามนิทานคุณครูใจดีอธิบายเพิ่มเติมว่านิทานเรื่องราชสีกับหนูมาจากนิทานของอีศพอีศกเป็นนักเล่านิทานผู้ยิ่งใหญ่นิทานของอีศกมีคติสอนใจให้ข้อคิดให้เราใช้ปัญญาฟังนิทานเรื่องราชสีกับหนูแล้วลองคิดดูว่าเธอได้ข้อคิดอะไร เด็กๆช่วยกันคิดช่วยกันใช้ปัญญาเก่งเล็กก็คิดเก่งใหญ่ก็คิดทุกคนต่างคิดเก่งใหญ่หันมาสกิดบอกเก่งเล็กว่าฉันคิดได้แล้วเก่งเล็กถามเก่งใหญ่ว่าเธอคิดอะไรเก่งใหญ่พูดว่าเรามาเป็นเพื่อนกันดีไหมเก่งเล็กยิ้มดีใจเก่งใหญ่ยอมเป็นเพื่อนกับเขาแล้วคุณครูใจดียิ้มชอบใจถามเด็กๆว่า เธอรู้ไหมว่าเก่งใหญ่คิดอะไรได้แล้ว